ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ <laughs> แต่งตัวไม่เรียบร้อย ค่ะ มันร้อนค่ะ ค่ะคุณแม่ ค่ะเป็นรอบค่ะเป็น ค่ะคุณแม่เอามาออกอีกนะคะ ค่ะเพราะว่าต้องถ่ายหลายครั้งค่ะ ค่ะบางทีก็ลูกค้าดูไม่ทันค่ะราคา800บาทนะคะ ค่ะคุณแม่ยังไม่โยนนะคะเพราะว่าผ้ามันหายากค่ะ ค่ะราคา800บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ800บาทมือสองค่ะเป็นรุ่นคัดเกรดนะคะ800บาทค่ะมือสองนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะราคา800บาทนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นมือสองนะคะสดใสโดดเด่นมากค่ะ ค่ะคุณแม่ต้องขยันทำคลิปนะคะเพราะว่ามันคลิปมันผ่านไปบางทีคนท่านดูไม่ทันนะคะ ค่ะหมายเลข6นะคะ ค่ะนี่ก็มือสองค่ะราคา800บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ เพราะว่าคุณแม่ถ้ายังไม่โยนเนี่ยค่ะคุณแม่ ขาดทุนค่ะผ้ามันหายากค่ะ ค่ะราคา800บาทนะคะ ค่ะ800บาทค่ะคุณแม่ต้องขยันทำคลิปค่ะ ค่ะเพราะว่าท่านดูแล้วผ่านไปท่านดูไม่ทันต้องเอามาทำใหม่อีกนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ เป็นคัดเกรดนะคะพิเศษนะคะคัดเกรด800บาทค่ะ ค่ะราคา800บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ800บาทค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะราคา800บาทนะคะเป็นมือสองนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะผ้าพวกนี้จะนิ่มมากนะคะ ค่ะราคา800บาทค่ะนิ่มมากค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ800บาทนะคะมีอยู่4ผืนนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ คุณแม่เปิดหน้าต่างแล้วมันแสงมันเข้า ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะราคา800 บาทนะคะออกโทนสีสดนะคะผืนนี้สวยนะคะเนื้อผ้าดีเกรดดีด้วยค่ะ ค่ะเนื้อผ้า มันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้ามันหนานะคะหนานิ่มค่ะ ค่ะแสงเข้าค่ะอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะตัวกิ่งสวยสีสดนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้ปิดหน้าต่าง อ่ะดูปิดแสงก่อนแป๊บนึง ได้มาแล้วค่ะแสงเข้าค่ะ ค่ะแสงมันเข้าค่ะคุณแม่ปิดม่านค่ะ ค่ะราคา800 บาทค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ คุณแม่ต้องขยันทำคลิปนะคะขยันทำคลิปนะคะถ้าไม่ขยัน ค่ะไม่ไหวนะคะเพราะว่าผ้าราคาพวกนี้หายากค่ะผ้าหายากมากทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะตอนนั้นแดดมันเข้าค่ะแสงมันเข้าคุณแม่ก็เลยเอาผ้าม่านลง ค่ะ800 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ มีอยู่4ผืนนะคะคลิปนี้ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ